ก็ดูเอานะครับผมวันนี้ก็เห็นว่าฮะมาสองคนเล่นนะฮะ ดูแขนฮะตอนนี้เขาวอร์มอยู่นะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งเพื่อนผมฮะฝั่งเพื่อนผมไม่รู้แค่อะไรแต่เพื่อนผมอ่ะอ่ะได้นิดนึงได้นิดนึง เมื่อกี้ก็เห็นกันนะครับว่าแคนอะไร ผมไม่รู้ซูมเข้าไปอีกที ซูมไม่ค่อยเห็นครับ ฝั่งนี้ไม่รู้แคนอะไรครับ ผมก็ไม่รู้กันก็คือแคนอะไร อ่ะดันไปแล้วฮะผมอีกคนนึงฮะอยู่ตรงเต็นท์นะฮะอ่ะ ดันมาฮะดันมาฮะสองคนนะสองคนครับวิ่งฮะวิ่งฮะวิ่งฮะยิงกำแพงก็ยิงฮะยิงครับผม โอ้ ทันไม่ทันนะผมฝั่งนี้เขาเตรียมรอให้หมดแล้วฮะ อ๋อที่จะชาร์จครับดูฝั่งนี้ครับ ว่าพวกผมจะทำไงกัน ฝั่งนู้นยิงฮะฝั่งนู้นยิงฮะฝั่งนี้ยิงฮะฝั่งยิงยิงฮะฝั่งนู้นไปแล้วครับหนึ่งคนครับ จะรอดกลับมาหรือเปล่าอ่ะ อ่ะ รอดครับผมรอดครับรอดครับ รอดครับ ว่าไงครับประชันหน้าเลยฮะ อุ้ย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 ฝั่งนี้ว่าไง อุ้ยนี่สอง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 ครับล่วงหนึ่งฮะ ล่วงสองครับผม โลแตกฮะ ล่วงไหมครับล่วงสามล่วงสามไหม ล่วง ล่วงสามไหมครับ ไม่รู้ว่าล่วงสามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ล่วงสี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเอาเพื่อนล่วงฮะเพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับผม อ่ะเพื่อนล่วงอีกฮะ ล่วงหรือเปล่า ล่วงล่วงไปอีกแล้วฮะ ไม่รู้ฝั่งไหนล่วงครับ น่าจะเป็นฝั่งเพื่อนผมล่วงน่าจะใช่นะครับ ตอนนี้ก็
ใครก็ชอบปั่น
เหลืออยู่สามหนึ่งน่าจะใช่นะครับ สามหนึ่ง
ไม่มีใครออนเลย
โอ้จบไปแล้วครับน่าจะ สามต่อศูนย์ครับ โอ้โห ฝั่งเพื่อนผมตายหมดฮะเพื่อนผมนี่ไม่ไหวเลย พักนี้สงสัยไม่ขาดผมไปอะอะไรประมาณนี้ครับ โอ้
เรียบร้อย เฮ้ยใครยิง
คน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 อะไรไม่รู้ไปยิงผมทำไมครับผมส่องกล้องอยู่นะครับ อย่ายิงผมฮะอย่ายิงผมฮะผมนักพากย์ครับโอ้โหอย่ายิงครับ ผมยิงอย่ายิงฮะชื่ออะไรไม่รู้ครับ บอกเขาก่อนนะว่าอย่ายิงครับอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิงครับอย่ายิงผมแค่มาส่องเล่นเฉยๆครับมาแค่มาดูแคนเพื่อนผมแค่นั้นเอง ไม่เลยมาก
อะไรมากจะยิงกัน
อ่าฝากไปก่อนฮะแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆมาเล่นใหม่ฮะอย่ายิงผมครับพี่ครับอย่ายิงผมครับ